หนุ่มเกรท วรินทรนะครับจับแมวของเขาแต่งตัวเป็นมังกรต้อนรับเทศกาลตรุษจีนแบบสุดๆ โดยหนุ่มเกรทนะครับโพสต์รูปลง IG ของเขาเองมีทั้งหมด 6 รูปด้วยกัน ซึ่งหนุ่มเกรทนะครับเขาจับแมวตัวอ้วน ชื่อว่าหมูตุ๋นแมวสามขา เปลี่ยนจากน้องแมวมาเป็นมังกรตัวอ้วนจำม่ำแถมยังให้แคปชั่นด้วยนะครับว่ามังกือตุ๋นคือจริงๆเขาสนุกเขาบอกแล้ว แต่ตอนนั้นเขาแค่ปวดท้องแฮชแท็กสวัสดีตรุษจีนงับแฮชแท็กหลวงพ่อรับไหมครับแฮชแท็กไข่ตุ๋นแมวสามขา ในส่วนของคอมเมนต์นะครับเราไปส่องมาให้แล้ว คือมีทั้งคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับนะครับแล้วก็มีเพื่อนดาราเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นด้วย อย่างสาวเก้าสุภัสรานะครับคอมเมนต์ว่าทรงเรียกไลค์สาวอะและยังมีคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นน่ารักจังพี่ตุ๋นสงสารไข่ตุ๋นเลยเป็นของเล่นของพ่อ น่ารักมากครับ ยอมแพ้ costume พี่ตุ๋นเลยค่ะ มังกือกินเยอะไปหน่อย แอบขำหน้าพี่ตุ๋นพ่อเกรทให้ทองกี่บาทลูก เอ็นดูใครก่อนดี พ่อหรือลูก และยังมีคอมเมนต์ว่าน่ารักอีกเพียบเลยครับ